หลายคนถามผมว่า แรงบันดาลใจในการวาดรูปของผมคืออะไร ผมได้มาจากสิ่งที่ผมเห็นและสิ่งที่ผมรู้สึกในแต่ละวัน ครั้งหนึ่ง ผมชอบวาดรูปลงบนกระดาษ เพราะมันให้ความรู้สึกและอารมณ์ที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละครั้ง อย่างไรก็ตาม มันก็มาพร้อมกับข้อจำกัดบางอย่าง Adobe Fresco เป็นแอปที่ผมใช้วาดรูปในทุกวันนี้ ซึ่งสามารถโหลดได้จาก Creative Cloud Fresco ให้ผมสร้างสรรค์งาน Portrait การ์ตูน และทำให้ผมสนุกไปกับฟีเจอร์ต่างๆ ได้โดยอิสระ ลำดับแรกตั้งค่า Snap Line เป็นการทำให้การลากเส้นตรงของทุกคนเป็นเรื่องที่ง่ายดาย การสเก็ตช์เป็นขั้นตอนที่เราจะเริ่มใส่ความคิดความสร้างสรรค์ และผมสะดวกมากกับการสเก็ตช์ในนี้ เพราะเวลาวาดจะมีการซูมเข้าซูมออกตลอดการทำงาน และผมสามารถ double tap ที่ปากกาเพื่อดูภาพรวมได้ทันที บางทีคุณก็ต้องการ reference สี Adobe Capture ช่วยให้คุณดูดทุกสีทุกสีที่คุณต้องการจากภาพที่คุณถ่ายมา สีน้ำเป็นฟีเจอร์ที่โดดเด่นมากใน Fresco ซึ่งทาง Adobe ให้เรามา 5 สไตล์ในแบบที่คุณต้องการ การไหลของสีน้ำนี้น่าสนใจมาก มันทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าผมกำลังวาดลงในกระดาษ สำหรับ Brush ผมใช้ brush ที่แต่งขึ้นมาเอง และถ้าคุณอยากมีสไตล์เป็นของตัวเอง คุณสามารถ Import จาก Photoshop หรือ Creative Cloud ได้เลย ผมใช้ brush นี้สร้างทุกอย่างบนภาพทุกภาพ เพื่อสร้างภาพรวมและกำหนดสี ในการลงสีไม่ต้องกังวลว่าถ้าลงเกินแล้วลบ มันจะทำให้ texture ของ brush นั้นหายไป ในตอนนี้ Fresco ให้เครื่องมือการช่วยลบ ซึ่งเป็นหัวเดียวกับ brush คุณทำเพียงโดยการกดที่ปุ่มนี้2ครั้ง Lasso เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์หลักที่ใช้สร้างสรรค์ในงานทุกงานของผม มันช่วยในการกำหนดขอบเขต สร้างรูปทรง และแสงเงา มันทำให้งานมีสไตล์ที่แตกต่างออกไป ศิลปะเป็นสื่อกลางที่เปิดโอกาสให้ผมได้แบ่งปันความสุขและรอยยิ้มให้กับทุกคน อุปกรณ์เหล่านี้ช่วยให้ผมทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะเอกลักษณ์ของบรัชที่สามารถบ่งบอกและแสดงถึงตัวตนของคุณ ผม Pazut Wutigornsombatkul อาร์ติสต์จากตัวกลมสตูดิโอ ผมใช้เวลาฝึกเรียนรู้เพื่อค้นหาตัวตนที่จะเป็น ผมเชื่อว่าทุกคนจะสนุกไปกับมันไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน และจะสร้างสรรค์ศิลปะที่ดีที่สุดได้ ในสไตล์ของคุณ